มาที่ประเด็นของคุณกรณ์ด้านในที่นี้เราพูดถึงในอนาคตพรรคการเมืองอย่างประชาธิปัตย์แล้วก็เพื่อไทยจะต้องเสนออะไร ให้กับสังคมเสนออะไรให้คนเลือก เพื่อที่จะไม่เอาโมเดล Back to the Future แบบที่คุณสุรนันท์เวชชาชีวะได้เขียนถึง คุณกรณ์เขาบอกว่าพรรคการเมืองที่ดีควรมีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 พัฒนาประเทศโดยที่ไม่สร้างความแตกแยก 2. พัฒนาประเทศถูกต้องตามหลัก กฎหมายและศีลธรรม 3. พัฒนาประเทศโดยไม่เสียวินัยการเงินการคลัง 4. พัฒนาประเทศด้วยความยุติธรรมตามหลักประชาธิปไตย ส่วนการพิจารณาว่าดีหรือไม่ต้องดูว่าสามารถแก้ไขปัญหาได้จริงหรือไม่ถูกต้องตามหลักกฎหมายหรือไม่ และมีความเป็นไปได้เพียงใด ที่ผ่านมาว่าแต่ละพรรคการเมืองมุ่งเน้นว่านโยบายจะต้องตอบโจทย์ความต้องการของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งให้ได้เพื่อให้ได้คะแนนเสียงทำให้พรรคการเมืองใหญ่มุ่งชูนโยบายให้ประชาชนเข้าใจง่ายแต่บางครั้งก็ไม่คำนึงถึงผลเสียที่ตามมา ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามคลิปของรายการ The Daily Dose ทาง YouTube Channel ของ Voice TV นะครับติดตามชมกันได้ทุกๆวันจะมีคลิปของรายการ The Daily Dose ในลิงก์ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างของจอนะครับซึ่งเป็นลิงก์ของ YouTube Channel ของ Voice TV ติดตามรายการ The Daily Dose กันได้